สวัสดี วะพุทธิปะพุทธยาวุมปะปะปะหาออุอิปะไตอาอิอาอาอะไอ ยาฮิเอ ไอยา
เลือก
เลือกเออ ตับหมา อาแม อแอะ แมโอ ไอ อูปาอีตับโป อาอา แป โอ เอ
แกง
แอเหียวหวา อ ปูหวา อา
แกง
แอ
มัด
ปะ
สมัน
อะ แม อ เอ เอามา อ
ลาบเป็ด
ลาบเป็ด ตาอีตา เม
อาชีพ
อาอี เม อ เอ อะอา อ
พยาบาล
อะ อา
พยา
มยา
บาล
ยา นา อา นาอี เมโอ เอ ตับวับ อ
ปลัด
อะ อา
แคดดี้
ไออี อี อ เลือไอ เม อ เอ อุ อ
ลูกบอล
อุ ตอ อ นาอีมา อา
ขัน
ยะ เมโอ เอ อาอา อ เตาอี อามี อ ไตเอีย อูปาไอเออา อ
ข้อ
อ
วงกลม
อุ อ
คำตอบ
ตุอี
คำตอบ
ตับตอบอี
เหมาะสม
ตักตมเอลเฮีย
บรรยายคน
ตะตะโอ ไอปา อี
ตะ
ตา อาตา อุตา
เฮียตี๋
เออี
อายุ
อาอุอิปอาอาอิป เปอิป อาอี อาอา ปออับ
พ่อครัว
ปอหัว อับหัว ยา ตับ
น้ำปั่น
ตับปะ เตาปะ ตุบตับ หัว เพื่ออี อา หัว
ตุ้มหู
โอฮู อีอา
เส้นใหญ่
อีใจ ตับ
ตำแซ่บ
ตับเอ อีหัว อิบ อี
เฮียตี๋
ใจอีอาฮูอาอิบ อาอี ปอหัว อาเตา ปะ หัว หัว อีอา อีหัว อิบ อปูอา